นี่นี่เอาแต่ประตู
ทำปก นี่ ทำได้ครับ เสร็จปุ๊บ นี้ นะครับสมมติว่าเป็นหัวเตียงหรือหางเตียงหรืออะไรเตียงก็แล้วแต่ ครับเราก็สามารถมัดตรงนี้ได้ อาจจะไปข้างล่างเสร็จปุ๊บ นะครับบางทีก็เอาตรงนี้ไปไว้ตรงไหนก็ได้ ช่องทางธรรมชาติก็ได้ถ้าไม่มีทับเตียงมันไม่มีที่มันจำกัดเนาะมันจำกัดสมมติว่าเตียงมันจำกัด เตียงมันจำกัด
ถ้ามีก็ไม่ต้องมามัดมือ
ใช่ครับใช่ครับ ขอโทษนะครับ เป็นไงบ้างเอาดิ้นอ่า
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ต้องปมเหรอ
พอได้อยู่นะ
ดิ้นไม่
ดิ้น ดิ้นดิ้นทุบมันจะจะแน่น นี่เราก็ต้องไอไอที่ผมบอกสิบห้าอ่าหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนขา นะหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนเปลี่ยนลงเปลี่ยนข้างสองชั่วโมงคลายตัวนี้ออกสี่ชั่วโมงไว้ข้างซ้ายเพื่อที่จะให้มีเวลามัด ระหว่างมัดก็เป็นยังไงบ้างคะ ดื้อไหมอันนี้
แล้วแล้วหยอดน้ำนี่จำเป็นไหม
เออไม่อ่าถ้ามันผ้ามันใหม่ผ้ามันเก่าถ้ามันถ้ามันถ้ามันเก่าก็ไม่จำเป็นบางทีมันหยอดน้ำเพื่ออะไรครับเพื่อลดในเรื่องของแรงเสียดทานของเชือกเวลามัน ผ้าใหม่ๆมาแรงเสียดทานมันเยอะเนาะมันดึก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 มันก็ไหลหลุด อืมอันนี้น้ำมันจะลดในเรื่องของ
อันนี้จะไม่เป็น
ใช่ครับไม่เป็นแต่ว่าน้ำเนี่ยไม่ใช่ทั้งชุ่มนะครับเฉพาะปมนะครับ น้ำไม่เฉพาะปมตรงนี้
ก็ใส่ใส่ไม้เผื่อว่าจะได้ทำ
หยอดนะครับก็จะหยอดเฉพาะบริเวณปมถ้าเราไปหยอดทั้งผืนเนี่ยคนไข้จะไม่สุขสบาย นะครับแล้วอาจจะเกิดในเรื่องของ pressure sore หรืออะไรต่างๆได้นะครับฉะนั้นจะลดเฉพาะโดยเฉพาะปมเหตุผลก็เพราะเพื่อลดในเรื่องของแรงเสียดทานนี่นั่นเองนะครับแรงเสียดทานที่มันเกิดขึ้น กับเชือกกับผ้าผ้าเก่าเนี่ยส่วนมากแรงเสียดทานมันลดเราพบโดยบังเอิญ กรณีที่เราตอนที่เราเจอนะเราคนไข้มัดไว้แล้วคนไข้ปัสสาวะบนที่นอน แล้วปรากฏว่ามันแก้ยากมันแน่นเราก็เคยคิดว่าวิธีนี้มันจะใช้ได้แล้วก็ใช้ได้นะครับคนไข้เวลาคนไข้มาแก้คนไข้ก็จะบ่นแม่เอ้ย ใครมัดวะ เราก็ต้อง
เจอเสยค่ะ
เวลาเข้าขาระวังอย่างเดียวเราจะไม่เข้าตรงนี้เราจะอยู่
แสดงว่าเขาก็แกว่งข้างแกว่งอะไรได้หมด
ได้ครับได้จะได้ล็อกได้
ส่วนใหญ่เราก็จะนอน ไม่ต้องมีพื้นที่ขยับใช่ไหมคะไม่แน่นเลยสักทีเดียว
ก็แน่นแน่นอยู่ครับแน่นอยู่ขยับได้น้อยขยับได้น้อย
เหมือนถ้าเหมือนเหมือนถ้าขยับได้
ครับแต่ว่าขาเนี่ยมันเหมือนกับแขนธรรมดาแต่ว่า
เหมือนขยับได้แล้วจะเป็นการกระตุ้นให้เขาขยับมากขึ้น ถ้าเขาขยับ
ยาจะช่วย เสร็จปุ๊บพอรับเสร็จก็ มีเป็นข้อเล็กแล้วก็เปลี่ยนจากที่นี่ไปใส่เตียงนอน อี อาร์ เนี่ยส่วนมากเขาจะใส่เขาจะใส่รถนอนแต่ว่าผมว่าไม่แน่